ยามเช้าของแมนฮัตตันในมหานครนิวยอร์ก ผู้คนต่างดำเนินชีวิตประจำวันอย่างที่เคยเป็น และเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเครื่องบินโดยสารแบบ Boeing เจ็ดหกเจ็ด ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ สิบเอ็ด บินมาจากบอสตันพุ่งเข้าชนตึกด้านทิศเหนือหรือตึกหนึ่ง บริเวณชั้นที่ เก้าสิบสาม ถึงชั้นที่ เก้าสิบเก้า ด้วยความเร็ว สี่ร้อยเก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เปลวไฟพวยพุ่ง เศษกระจกและโครงสร้างอาคารกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ เก้านาฬิกาสองนาที เครื่องบินโดยสารของสายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่ หนึ่งเจ็ดห้า จากบอสตัน พุ่งชนตึกใต้บริเวณชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ถึงชั้น แปดสิบห้า ด้วยความเร็วกว่า ห้าร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงครับ ควันไฟพวยพุ่งออกมาจากทั้งสองตึก เพลิงลุกโหมไหม้รวมโครงสร้างเป็นเหล็กและปูนอยู่นานนับชั่วโมง การอพยพผู้คนเป็นไปอย่างทุลักทุเลครับ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ตึกใต้ถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาเมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที หลังไฟที่เกิดจากน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องบินชโลมโหมลุกไหม้ทำลายโครงสร้างอาคารอยู่นานกว่า ห้าสิบหก นาที เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาที ตึกเหนือถล่มลงมาหลังเพลิงลุกไหม้อยู่นานกว่า หนึ่งร้อยสอง นาทีครับ ในวันนั้นยังมีอีกสองเหตุการณ์ คือเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบิน Boeing เจ็ดห้าเจ็ด ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบิน เจ็ดสิบเจ็ด พุ่งเข้าชนตึกที่ทำการกระทรวงกลาโหม รัฐเวอร์จิเนียครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที และมีการจี้เครื่องบินโดยสารของสายการบิน United Airlines เที่ยวบิน เก้าสิบสาม ที่ตั้งใจจะพุ่งชนทำเนียบขาว หรืออาคารรัฐสภาของสหรัฐนะครับ แต่เกิดการต่อสู้ระหว่างผู้โดยสารบนเครื่องบินกับผู้ก่อการร้ายที่ควบคุมเครื่องบินอยู่ ผลสุดท้ายครับ เครื่องบินตกลงที่เมืองซอมเมอร์เซต รัฐเพนซิลเวเนียครับ สรุปแล้วโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกิดจากผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินรวมทั้งหมด สี่ ลำครับ คือลำแรก เครื่องบินสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ สิบเอ็ด มีลูกเรือ สิบเอ็ด คน และมีผู้โดยสาร แปดสิบเอ็ด คน เดินทางจากบอสตันไปยังลอสแองเจลิส พุ่งชนตึก World Trade เหนือนะครับ ลำที่สอง สายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่ หนึ่งเจ็ดห้า เดินทางจากบอสตันไปลอสแองเจลิส มีผู้โดยสาร ห้าสิบหก คน ลูกเรือ เก้า คน พุ่งชนตึก World Trade Center ใต้ครับ ลำที่สาม สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด มีผู้โดยสาร ห้าสิบแปด คน ลูกเรือ หก คน เดินทางจากเมืองดัลลัสไปลอสแองเจลิส พุ่งชนอาคารเพนตากอน และลำที่ สี่ United Airlines เที่ยวบิน เก้าสิบสาม มีผู้โดยสาร สามสิบสาม คน ลูกเรือ เจ็ด คน เดินทางไปนครซานฟรานซิสโก และตกที่เพนซิลเวเนียครับ รวมแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โดย สองร้อยสี่สิบหก คนเสียชีวิตบนเครื่องบินนะครับ อีก สองพันหกร้อยหก คนเสียชีวิตจากเหตุการณ์อาคาร World Trade ถล่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนเสียชีวิตในตึกเพนตากอน และมีผู้สูญหายอีก ยี่สิบสี่ คนครับ